อุ๊ย สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยจ้ะ <coughs> ไม้กวาดยังบ่พอแก่กันกับลูกค้าจ้ะ อุ๊ย ทำไมต้องหักแบบนี้ เอาแช่น้ำไว้เฮิ่งติ เอาไว้แช่น้ำไว้เฮิ่งหรือซะใด <laughs> เงียนแหงโพด หรือว่ามันเป็นหยังวะ ผ่าบ่ อันนั้นไปเงียนแหงโพด เอาอันใหม่ดีกว่า เอาอันใหม่ดีกว่าจ้ะ มาจ้าทุกคน มาทำอันไม้กวาดนำกันเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า มื้อใดก็เฮ็ดไม้กวาดให้กันเบิ่ง ก่อนอื่นเฮาก็มาจับเป็นลูกๆ ไว้แล้วเนาะ จับเป็นซอๆ ไว้ละ จับเป็นแบบนี้ไว้แล้วเนาะ หนึ่งด้าม แล้วเฮาก็มาแปลงด้ามเนาะ เพราะว่าบ่ได้ผ่าไว้ตั้งแต่มันสดเนาะ ฟ้าวมันแห้งแล้วเฮาค่อยไปเฮ็ด เฮ็ดแล้ว แล้วก็ไปจุ่มน้ำ แล้วบัดอีเฮ็ดเฮาค่อยมาผ่าเอาเนาะ ผ่าแบบให้มันอ่อนๆ ให้มันโค้งได้นะเนาะ ไม้กวาดที่ทำแบบโค้งเนาะ เฮ็ดให้ทำแบบ อุ๊ย เอาไปตากไว้เบิดแล้ว <laughs> ที่ทำแล้วให้มันโค้ง เฮาบ่ต้องได้ไปจับ บ่ต้องไปได้ไปจับไม้ให้มันโค้งเนาะ เอาผ่าให้มันอ่อนๆ เอาเนาะ เดี๋ยวมันก็โค้งเองจ้ะ เห็นบางที่บางบ้านเขาเอาไม้นี่โค้งงอเอาเนาะ เอาไปเผาไฟแล้วก็โค้งให้มันงอไว้แล้วจั่งค่อยเอามาเฮ็ดเนาะ แต่สำหรับอันโค้งแบบของป้านี่บ่ต้องได้เอาไปเผาไฟเนาะ เราทำตรงนี้ให้มันอ่อนๆ แล้วมันจะอีโค้งเองเนาะ ค่อยๆ ค่อยๆ ดัดเข้า ถ้าเฮาเฮ็ดแฮงก็อีหักเสียบางหนึ่งนี้เนาะ ค่อยๆ จับตรงนี้ให้มันอ่อน นี่ นี่ แล้วเฮาก็มาน้าวลงแบบนี้ นี่ นี่ น้าวลงแบบนี้ น้าวลงให้มันอ่อนแบบนี้เนาะ เสียกเนาะ เสียกเฮาก็ผ่าไว้แล้วเนาะ ผ่าไว้แล้วเนาะ สองวาเฮานี้ 2 วากับอีกหนึ่งแขนถึงตรงนี้เนาะ อีได้ด้ามหนึ่งพอดีจ้ะ เราก็เอาอันนี้มาใส่ ชัดบ่น้อจ้ะ เราก็โค้งมาเนาะ บ่ต้องสอดเนาะ โค้งเอามันง่ายดี มันไวดีเนาะ เราก็ดึงเอาสาวเชือก บ่ต้องได้สาวหลาย เราก็จับอันนี้ เราที่ทำเราเป็นลูกๆ ไว้นี่ มาวางใส่ซื่อๆ แล้วก็เราก็มาดึงเส้นนี้ โอ้ย สั่งซื้อ อันหยังก็สั่งซื้อ <coughs> กล้อง เอ้ย บ่แม่นเนาะ สั่งซื้อ <coughs> ขาตั้งกล้อง สั่งซื้อขาตั้งกล้องแล้วบ่ อันนี้อันที่สองเนาะ ยังบ่ทันมาส่งเทื่อ ขาตั้งกล้องก็ได้ อันที่สอง เราก็จับมาใส่เนาะ ถุงมือนี้ถ้าเราบ่ใส่นี่มันอีเฮ็ดให้มันมื่นเนาะ เนี่ยเชือกนี่มื่นแล้วเราดึงบ่แน่นเนาะ ถ้าเราใส่ถุงมือไว้แบบนี้มันอีแน่นดีเนาะจ้ะ เราดึงง่ายเนาะ แล้วก็เอามาวางอีกเนาะ อันที่สามต่อไป ไกลไปบ่เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ แล้วก็อันยาวใส่แด่ อันยาวอันสั้นนี่ส้นมันนี่อีสำคัญนะ ส้นยาวๆ ตรงเนี้ย เนี่ย มันอีเฮ็ดให้บ่โอกด้ามเนาะ มันอีเฮ็ดให้สุดเนาะ <laughs> ด้ามแข็งอะแท้เนาะ แข็งคักมา นี่ค่ะ ขาตั้งกล้องใส่อีกไม้ทางหนึ่งเนาะ มันบ่ชัด <laughs> ย้อนแสง เฮ็ดไปซะนี้เรื่อยๆจ้ะเฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ เฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วเราก็ เฮ็ดไปจนจบด้ามเนาะเพราะว่าด้ามหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาประมาณจัก9 นาที10 นาทีเนาะ ถ้าเราจับเป็นลูกไว้แล้วเนาะนี่ แจ่มบ่เนาะแต่ป้าบ่ได้ใส่แว่นตาก็บ่ค่อยแจ่มปานใดนี่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ เฮ็ดไปแยงไปเนาะทุกคนเนาะ มันนี่ขยับกล้องเข้ามาหมอละ แล้วเวลา แบบนี้มันบ่ค่อนโค้งเฮาก็จับซะนี่เนาะนี่จับโค้งซะนี่ มันโค้งไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวมันก็โค้งเองเนาะ จะเอาเข้มวางไว้ไกล <laughs> บ่อยากให้ส้นมันบนอันนี้เป็นผักเนาะบ่อยากให้ส้นมันเป็นผักเขาก็ห้าเอาเข้มยาวๆใส่เดเนาะ เดี๋ยวป้าห้าเข้มยาวๆใส่กันเด้อ หาเข้มยาวยากเพราะว่าเข้มกระสอบนี้ กำหนึ่งกำหนึ่งมันอีมีทั้งสั้นทั้งยาวเนาะ ถ้าเฮาซอดแบบนี้นะแบบวางดอกหญ้าเราซอดแบบนี้มันก็ซาเด้เนาะเพราะว่าเราต้องได้สาวเสียกหลายเนาะ แต่ถ้ามันอีแล้วแล้ว เสียกมันสั้นแล้วเราก็สาวได้เนาะ หน้าหนาวเฮ็ดให้ มือแตกเฮ็ดให้อันแขนแตก <laughs> ผิวแห้งทุกคนเลย ก็บ่ว่ากันเนาะหน้าหนาว เฮาอายุหลายแล้วมันก็อีบ่ซุ่มบ่ซื่นเนาะผิวพรรณเฮาเนาะทุกคนเนาะ 60เข้ามาแล้ว น้องเอ้ย แต่ก่อนก็เป็นอาชีพเสริมเนาะ ทำไม้กวาด แต่เดี๋ยวนี้เป็นอาชีพอันนั่นไปแล้ว เป็นอาชีพหลักไปแล้ว อันนี้ด้ามใหญ่เด้ ด้ามใหญ่ หน้าหนาวดีเฮ็ดไม้กวาดอะ มันบ่หนาวโพดเนาะ เฮาได้ใช้กำลังแล้วมันก็อีฮ้อนเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าฮ้อนต้องได้เปิดพัดลมจ้ะทุกคนเด้ ต้องได้เปิดพัดลมใส่ ใช้กำลังมันฮ้อนเนาะ คันสั้นแล้วเฮาก็สอดเอาแบบนี้ได้เนาะ คันเชือกมันสั้นแล้ว เฮาก็จับยู้จับอันเฝงเขา มันก็งอไปงอไปจ้ะทุกคน งอไปเรื่อยๆ งอไปเรื่อยๆ เนาะ สั้น สั้นเฮาก็หาอันยาวๆ ใส่แด่เนาะ อันทางปึกๆ นี้บ่แม่นหยังเนาะ ทางแก้มมันเนาะ ทางแก้มมันที่มันส้นมันบ่เท่ากันนะ เฮาทางให้มันเรียบเนาะทุกคนเนาะ มือก็แห้ง ได้จักตนแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ เหลืออีกอันเดียว 10 อัน เบิ่งก่อนเชือกมันยังยาวบ่ ถ้าเชือกยังยาวเฮาก็ใส่ 21 ก็ได้ โอ้ ยังยาวอยู่ เพราะว่าตัดเชือกยาวอยู่ไม่ใช่นะ ใส่ 21 อันไปเลย ลูกค้าจะได้ไม้กวาดใหญ่ๆ กว้างๆ เนาะ จะได้ใช้นานๆ สมกับเงินที่ซื้อไปเนาะ นี่จับแบบนี้เนาะ จับแบบนี้ให้มันโค้ง ดันเข้าไป คันมันเฮายู้บ่ขึ้น เฮาก็มีดนี้ ปลายมีดนี้กดนี่ ปลายมีดกดกดกดมานี่เลี้ยวเลี้ยวเนาะเราก็มาบัก กันเสียกมันรูดลงเนาะ นี่จ้ะ นี่เราก็มาเก็บส้นมันนี้เนาะส้นมันเรือนี่เราก็สโลปออกเนาะ เสียกซ่องว่าเคิงนี้ บางคนที่เฮ็ดบ่เน้นดึงบ่เน้นอาจอีเฮ็ดให้สั้นก็ได้เด้อจ้ะถ้าเราดึงเน้นดีเนาะ เราดึงเน้นเสียกมันก็ยืดออกมันก็อีได้เลื่อเนาะ อันนี้บอกอย่างละเอียดเลยจ้ะ โอ้รถยังมาเนาะ รถส่งของรถ เบอร์หนึ่งเบอร์ผู้แทน <laughs> นะคะมันรถส่งของ นี่ก็เลี้ยวเลี้ยวจ้ะบันเลี้ยวแล้วเราก็ดึงมานี้เนาะนี่ พับส้นเข้ามา นี่พับส้นเข้ามา ให้มันขัดกันเนาะนี่ นี่มันก็อีเป็นกากบากแล้วมันก็อีเน้นจ้ะบันเลี้ยวเนาะ บันเราเก็บส้นนี่เลี้ยวแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะ งามบ่จ้าอันงามอันใหญ่เนาะสมกับราคาที่ลูกค้าได้ซื้อไปเนาะ ทั้งอันใหญ่ทั้งหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ป้าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย